ไก่อะ
สงสัยเอาฉลามไม่อยู่อ่ะ เอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้แล้วยี่นี่มันเอฟเฟกต์น้ำจืด
อะไรเอฟเฟกต์อีกอ่ะ
ส่งอะไรเข้ามาก่อนละ ต่อไปต้องไปตรงไหนรู้ยังไง ยังไงตั้งเต็นท์นั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวย้ายไปหน้า
เนี่ย
ไอ้เหี้ยทานยังมีน้อยอยู่
แบบแบบแบบนั้น อย่างนั้นเลย
สโลนิดนึง ผักเผือกซอยนี่ก็ต้องแบบ มีไหมเนี่ยหมดแล้วมันเนี่ย
ยังยังไม่ได้หั่นผักเลยเนี่ย
มะนงมะนาว ไม่มี
ไม่ได้ใส่หรอกมะนาวน่ะ
เอารสเปรี้ยวมาจากไหน
เนี่ย เป็นตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาแช่เขาแช่นี่คุณไม่ถ่ายทุกอามแช่เลือดอยู่เนี่ย
นี่เหรอ
พอแล้ว
ถ่ายแค่พอสังเกต
เปลืองแฟดว่ะ
มันอยู่ที่คนทำบาปขึ้นไม่ขึ้นไงตกปลาเนี่ย คนทำบาปได้ก็ได้ปลาปล่อย
เอาขมไหมเนี่ย
ผมดิ
เอ้ยจัดไป
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าถึงกับ
ฮะ
ผมปีไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยครบ
อันนี้แท้นะเนี่ย
ทำสองระดับทำสองระดับ
ขมใช่ไหม
ทำสองระดับทำสองระดับ
เอ้ยได้
ไม่เอาทำสองระดับ พอก่อน
กลาง
พอก่อน
เออเนี่ยพอก่อน
แล้วก็ตักมา
ๆอันนั้นคือดีเหรอ
อุ้ยใช่ดีแท้นะเนี่ย
ดีงู จะทำอะไรก็ทำซุปยุดหน่อยแกแกแกจะส่งของให้กินอยู่
อันนี้ใส่หลายเสียบหลายด้วยครับนี่
ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโอ้ยหันมันแน่
มึงต้องเกี่ยวรอแล้วจังหวะนี้ก็ลากขึ้นมา
เออนะแล้วโชว์
อืม
พี่ยิ้มหั่นผักหน่อยดิ
รออยู่
คือมันลากขึ้นมาไอ้ทีนี้ไม่เห็นตอนเราลงตกใจได้ไม่ได้ยังวะตกใจตัดไอ้เหี้ย ห้ามโฆษณาแบรนด์ครับ
โอ้โหเอากุ้งสดไป
ชิ้นใหญ่ปะเนี่ยทุบ
เอาไว้กินดีกว่าอีกไหน
ใหญ่ปะ
ไหนนั่นน่ะ
เอาเล็กๆเหรอ
วะ
ผักอ่ะ
โอ้ยหอมอ่ะ มีมะนาวลงปั๊บ
ไม่เห็นมีเลือดเลย
เอาก้อยไม่ใช่ลาบเลือด
อ๋อ ใส่นี่วะนี่
ใช่ครับ
ใส่ทำไมวะ
หอมไง
เอามาจากโรงงานนั่น
กระเด็นไปนู่น เจ้าที่อยากกิน เป็นมีเลือดยังคนถ่ายนี่คือน้ำลายเอือกเอือกเลย
เยอะแล้วพี่เยอะแล้ว
เป๊กเป๊ก เลือดยัง
เดี๋ยวเลือดสดๆตรงไหนอีกอะ
เยอะแล้ว
อยากได้เลือดสดป่ะ
นั้นคุณไม่เอาไว้ให้หมดคุณ
พี่อย่าเพิ่งเอาทิ้งนะ
ทะเละเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ป้องไง
กูบอกให้เอาตัวนั้นน่ะเกี่ยวหัวไปเลยอ่ะ
เละแล้วไอ้นั้น
ไอ้ไอ้ชินมดอ่ะ
เก็บแล้วเหรอเก็บแล้ว
เก็บทำไมตั้งไว้เนี่ยเลย
ผมไม่ได้เก็บน้องไม่เก็บของป๋องไง ผมเก็บไหนไม่รู้หลังรถ
เดี๋ยวป้องนึง
หลังรถหลังรถ
มันรีบอ่ะ ต้องรีบเมาก่อน
โอ้ หอมผมหมดแล้วอ่ะ แต่แต่ชีไปเรื่อยก็พอแล้วนะ
พอเฮ้ย
เฮ้ยนู่นมันมันไปจบยกไปกันแล้ว
สองร้อยแปดสิบเลย
อะไร
อะไรของนี้สองร้อยแปดสิบ
เนื้อแล้วเว้ย
มันต้องช้อนเล็กกว่า
นี่แหละคนเลย
นี่มีเขย่า
ฝาไหนวะเนี่ย น้ำแข็งมีปะเนี่ย
จะไปทำอะไรน้ำแข็ง
นี่ของผมนี่
อันนี้ไม่ขมมากใช่ไหม
ครับ
อีก step คือจะใส่เพิ่มใช่ไหม
เต็มที่เลยครับพยากรณ์ครับ นี่สื่ออะไรพูดไปเลยครับ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
ชิมก่อนพี่อัน
ไม่ชิมแล้ว
เปล่าเผื่อมันไม่ อันนี้ไง
ไม่อะไร อันนี้ขม
กินกับมะระเนี่ย
เอาเอากิน
มันรู้จัก
เฮ้ยไอ้นั้นเหล้าตัวเลยเลย
คุณต้องกินลาบไปก่อนแล้วมาละตามกรุบเลยนั่นแหละ
เก่งเก่งจริงๆเหี้ย
รู้จักว่าโค้ดอ่ะ
อืม สุดยอดนะพี่เปิดร้านได้ปะเนี่ย
อ่าดู
เดี๋ยวทีละคนทีละคน เป็นไง
นี่
อร่อยโอ้ไปไปก่อนดิ
อืม
ไง ไง ไง
จวดจวดเอ้ย
อร่อย
อร่อย
ทาผิว
มันขมหรือเปล่า
นมข้น
ขมไหม
ก็จะไม่ขมนะกินกันเนี้ยกับมะระน่ะ
ไม่แล้วขมเรามีนมสดอยู่ไงเราจะใส่นมสดได้ไง
มะระไม่ขมว่ะ
ใช่
เปรี้ยวเหี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เปรี้ยวได้ไหน
เอาเลย
กินอะไรเนี่ยต้มยำมะเนี่ยยุทธ
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาสมยศลองดูดิ
อันใดพี่นั้น ผมกันเดา ผมยังเดาเนาะ คืออะไรวะ ใส่อีกอยู่อ่ะ
พอแล้ว
ใส่อีกไหมเนี่ยพี่
พอแล้วพอแล้ว
อร่อยจริงอร่อยจริง
ดีเลย
ผมทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวเลยเนี่ย
เฮ้ยใส่น้ำจิ้มมาดิ
ร้านมาก้อยเร็วเอาโยย
กินเนื้อกันบ้านนี้
กินก่อน
เฮ้ยอย่าเอาออกมาเอาไปออกตอนมันมืดนุ่น
อืม
ของกิน
เดี๋ยวหมดไวเว้ย
ตามอร่อยตุ้มตาม
ออกมาอีกแล้วเดี๋ยวหมดดึกๆมีอะไรกินแล้วนะ
อ้าว ก็ห้ามกินห้ามกิน
แล้วอ่านฟังที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวมันก็ปอกกินอีกหมดอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาต้องไปกินคนเดียวด้วย
แดงดาด
อะไรนะ กินก้อยเข้าไปก่อน แล้วมาละตาม
เอาเก็บมาทำไมเนี่ยพี่ยุทธ เป็ดน่ะ
เหยื่อหมดปลาปลาดึงเมื่อกี้
ปลาเยอะจัด
เฮ้ยกินดีๆอย่าให้มันปิวปมาดิโอ้อะไรเนี่ย
ช่างอันนะครับ
ไม่ขมไม่ขม
สโลโมชั่นแทบไม่ทัน
ยอดอ่ะ
อันไหนมาล่านะ
ผมเหมือนกันนะครับ
ไม่ขม
เอาไปอันโชว์เลยดิ
ลองดูดิ เอา ผมกินแล้วเมื่อกี้นี่น่ะ กินอันนี้ปุ๊บเราก็มาละตามเลยไม่ขม มันจะมันๆน่ะ ถามพี่วุฒิดูดิ
มาขมครับ ขอลองหน่อย
จริงไง
กินแล้วหวานเลย
พี่เอ๋ลองลองกินมะระเข้าไปอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
กัดมันนะตามเลย